สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์แสงสิทธิ์อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนข้าวกล้องงอกบ้านเลขที่6หมู่2ตำบลยอดชาติอำเภอบางยางจังหวัดนครพนมครับครับตอนนี้เราก็จะพาเข้ามา ดูชนิดของข้าวกล้องงอกแต่ละชนิดนะครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยากจะมาดู ชนิดของข้าวกล้องงอกแต่ละชนิดนะครับมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้มีไอ้ข้าวไม่ดูวิธีขอทำก่อนหน่อย
ถ้าเอาชนิดของข้าวก่อนครับ
ชนิดของข้าวมันมีมะลิ105ไอ้สีขาวๆนี่เดี๋ยว
ครับ
มะลิ105อันนี้หอมนิน อันนี้ไรเบอรี่ทำจากข้าวกล้องงอกล้วนๆเลย
ครับ แล้ว คุณประโยชน์ของข้าวแต่ละชนิดนะครับมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ไอ้ลักษณะของข้าวกล้องงอกออกมันมีสารกาบ้าของมัน ต้านทานน้ำมูลอิสระและก็ไอ้ป้องกันโรค ต้านเซลล์มะเร็งเบาหวานความชักลมชักนอนไม่หลับ
ครับ
เบาหวานส่วนมากผู้เฒ่าที่กินแล้วก็เข้าเจ้าก็ว่าดีนะ เพราะว่ามันถึงเบาหวานลมชักนอนไม่หลับมันต้านหลายๆโรคนะต้านทานน้ำมูลอิสระ
อ๋อต้านโรค ต้านโรคได้นะครับ
ได้
แล้ว กรรมวิธีในการทำอะครับ
นำข้าวเปลือกที่คัดเม็ดไอ้มันเขารีบออก
ครับ
แล้วไปแช่น้ำแช่ไว้48 ชั่วโมง 1 วัน 1 คืน
ครับใช้ ครับ
แล้วขึ้นมาบัดเอาขึ้นจากน้ำมาแล้วมา หมกไว้ในที่ อากาศประมาณ25 องศาไม่ให้เกิน25 องศา
ไม่เกิน25 องศาใช่ไหมครับ
จ้า วันนี้มันจะขึ้นแตกงอกตุ่มไม่ให้เกิน3 มิลขอความยาวของงอกไม่ให้เกิน3 มิล
อ๋อครับแล้วที่เอามาตากไว้นี่เราเอาไว้ในที่ร่มหรือว่าในที่กลางแจ้ง
ไอ้ถ้าแดดจัดนี่มันเข่าสีฮักไม่สวย
อ๋อครับ
ต้องเอาไว้ที่ร่มบ้างแดดบ้างแบบว่าคล้ายๆว่า มันมีอันมุ้งจะหน่อยนะกระแลมหรืออะไรก็ได้ เวลาไอ้ ตากแห้งแล้วก็มาสี
ครับ
พอสีเสร็จ แล้วก็เอามาไอ้ ตากอีก
สีเสร็จแล้วก็เอามาตากอีก
ตากให้แห้ง
ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ก็ดูแดด ถ้ามันแดดจัดก็
แล้ว
4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็พอได้
แล้วแต่ความจัดของแดดใช่ไหมครับอ๋อครับแล้ววิธีแล้วอุปกรณ์ในการ
จ้า เวลาเสร็จเอามาคัดเม็ดอีกคัดเม็ดที่ไม่สวยเม็ดมันมีเม็ดมีที่มีตำหนิเอาออก
ทำล่ะ อ๋อจากที่ตากแดดรอบที่สองเสร็จแล้วก็มาคัดเม็ดอีกใช่ไหมครับ
ไอ้จ้ามันมีที่มีตำหนิ คัดออกที่มันมีกากหรือว่ามีอย่างให้คัดออกไป
อ๋อให้คัดเม็ดที่มีตำหนิออก
ให้มันสวยๆแบบนี้นี่
สรุปแล้วเราคัด
ไปผึ่งอีกเทื่อนึงผึ่งอีกเทื่อนึง
ครับ
ผึ่งเสด็จอีกประมาณสัก30 นาที เราเอามาอันเขาห่มให้มันเย็นแล้วค่อยบรรจุภัณฑ์
ครับเราจะ ตากแดดประมาณ3 ครั้งใช่ไหมครับคัดเม็ดอีก2 ครั้ง
จ้า
อ๋อครับแล้ว
เพื่อ ที่ได้อันที่ไม่มีไอสารสิ่งเจือปนมันนะมันสีสะอาด
อ๋อแล้วทีนี้เราก็จะเลือกข้าวเม็ดที่สวยที่สุด
จ้ะ
อ๋อครับครับ
จะได้เป็นอย่างนี้นี่มันจะได้เพราะว่าเราคัดเม็ดออกแล้ว คัดเม็ดที่ดำๆมันมีตำหนิออกแล้วก็ ข้าวที่ทำจาก ทำข้าวกล้องงอกทำด้วยจากข้าวอินทรีย์เพราะว่าไปตกไปตรวจแล้วสารในศูนย์วิจัยขอนแก่น
ครับ
เขาบอกว่าผ่านบ่มีสารเคมีนี่ขอนแก่นปีที่57
ครับเป็นข้าวปลอดสารพิษนะครับ
ข้าวปลอดสารพิษ
ถ้าช่างหัวเสา
ครับ
ปี58ไปผ่านวิจัยศูนย์วิจัยที่อุดรเขาก็บอกว่าไม่มีเหมือนกันไม่พบ
อ๋อไม่พบสารเคมีในข้าว
จ้า
แยกทำเอง
นะครับ
ไม่พบ แล้วทางกลุ่มเราจะได้คัดสรรได้4 ดาว
ครับ เป็นข้าวสีดาวใช่ไหมครับ
คัดสรรผ่าน
เป็นสินค้าโอท็อปหรือเปล่าครับครับ
โอท็อป ผ่านมาแล้ว4 ดาว ไปดูสินค้า
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นกรรมวิธีในการสีข้าวนะครับเราจะพาเข้ามาดูในกรรมวิธีสีข้าวครับ
ก็ได้ อันนี้มันเป็นกล้องงอกเข้ามาแล้วหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้
ว่ากูยังอยู่สามให้บ่สองให้เขาเลยบุรี
ลักษณะนี้ ถ้ากล้องธรรมดามันสิเป็นแบบนี้นี่ลูกสีข้าวลูกสีธรรมดา
ครับ
ถ้ากล้องงอกมาแล้วหนึ่งมันสิเป็นแบบนี้
แต่สีไม่จะออกจากสีดำเลยเด้
สีดำแล้วก็
เอาเบิ่งสีธรรมดาปกตินี่
สีดำอิ่มเลย
จะแตกต่างกันที่สีนะครับ
จ้าและก็คุณสมบัติมันสิเพิ่มอีก15 เท่าของข้าวธรรมดา
อ๋อครับ ตัวนี้จะมีราคาที่สูงกว่า
สูงกว่าและคุณภาพมันก็สูงกว่า
อ๋อครับ
ราคา
ดูง่ายๆความแตกต่างก็คือตัวนี้จะเป็นสี ที่จะมีสีขาวปนนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวล้วน
มันออกลายๆออกลายๆ
ครับ
มันจะเป็นเม็ดหักเด้
ข้าวกล้องงอกเนี่ย มันสิมีอัน ค่าของมันสูงเท่า15 เท่ากว่าขาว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 ธรรมดานะ
อ๋อครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการ
ซีลระบบสุญญากาศ
ซีล ระบบสุญญากาศนะครับ
เก็บไว้นานถึง1 ปีได้
สามารถเก็บข้าวไว้ได้นานถึง1 ปีนะครับ
โอเค ว้ายลมบอกละตุ ลมบอกละ
บ่เป็นหยัง
เมียกับเมื่อของหุ่นละคงกินอยู่ ครับ